สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ เรามาที่สองดวงใจเคียงรักกันบ้างค่ะ เรามาดูนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างหยางชิงฮัวกับกู้หมิงหลานนะคะ สองตัวละครนี้ทำไมหน้าเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะคะ ก็มีเพื่อนๆในแฟนเพจนะคะ ก็ถามหวานมาเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> โอ้เพื่อนๆค่ะนี่มันเป็นเรื่องราวของในละครนะคะ ในนิยายมันก็ไม่ได้มีแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีแค่ในเวอร์ชันละครเท่านั้นค่ะ แต่ว่านะคะตัวตนของหยางชิงหัวที่ปรากฏขึ้นมานั้นนะคะ ก็ทำให้มากระตุ้นนะคะนางเฉินค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นฮูหยินนะคะ เป็นเมียของพี่ชายคนโตของตระกูลหลัว คือพี่ชายของหลัวเฉิงจางนั่นเองค่ะ กระตุ้นให้แบบมีความอิจฉาริษยา กระตุ้นให้ชักสีหน้าออกมา เพื่อให้พวกเราคนดูนั้นได้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วนะคะ แล้วก็นางเอกของพวกเราก็พอดิบพอดีค่ะ ที่ได้รู้ว่าเออแม่คงไม่ได้ตายแบบธรรมดาแล้วล่ะ ไม่ได้ป่วยตายไม่ได้โน่นนี่ แต่ว่าน่าจะเป็นการที่เรียกว่าโดนวางยาพิษแล้วก็ตายไปนะคะมันก็มาเชื่อมต่อกันพอดีพอดีเลยนะคะ แต่ทีนี้พอมีตัวละครอย่างชิงหัวปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ต้องไปโอ้โหค่ะ ปะกันนะคะ เจอกันกับทางด้านของท่านหลัวใหญ่ ซึ่งกำลังเดินทางกลับมาที่ตระกูลหลัว คือท่านเป็นพ่อค้าเนาะ ท่านก็เดินทางไปค้าขายแล้วก็กำลังจะกลับมานะคะ นานๆกลับมาที่บ้านทีค่ะ ก็เหมือนตัวตนของนางนั้นจะมีความลึกลับใช่ไหมคะ หน้าตาก็คล้ายกับกู้หมิงหลันมากเลยค่ะ ทีนี้ก็อดไม่ได้นะคะ อย่างพวกเราคนดูพวกเราก็อาจจะเดาว่าเอ๊ะเป็นพี่น้องกันไหมนะ หรือว่าอาจจะเป็นญาติห่างๆแล้วบังเอิญหน้าเหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เราก็ต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้ออกมาเพื่อเป็นตัวแทนของกู้หมิงหลานนะคะ ในเรื่องราวของการที่จะดึงให้ให้ไฮไลท์ต่อไปของละครนั้นมันปรากฏขึ้นมานั่นเองนะคะ กู้หมิงหลานแล้วก็อีหนิงเนี่ยเป็นแม่แล้วก็ลูกกันนะคะ ส่วนหยางชิงหัวนั้นเป็นใครนะคะ ตามรายละเอียดที่ตัวละครตัวนี้ถูกเขียนขึ้นมาแล้วก็บอกพวกเราผ่านจอก็คือว่านางนั้นนะคะ ครอบครัวคือทำธุรกิจค่ะ มีพวกแบบขายยาเนาะขายยาสมุนไพรแล้วก็มีธุรกิจเป็นร้านขายยาด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วตัวของนางเองอะค่ะ หยางชิงฮัวเลยมีทักษะทางการแพทย์อยู่บ้างนะคะ ส่วนทางด้านกู้หมิงหลานนั้นนะคะ เป็นฮูหยินนะคะของหลัวเฉิงจางนั่นเอง ตระกูลกู้เป็นตระกูลขุนนางนะเพื่อนๆตามในเออน่าจะเหมือนกันนะคะ เป็นทั้งตระกูลขุนนางแล้วก็มีเงินมีทองด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าคู่ควรมากๆเลย คือดีดีกว่าตระกูลหลัวอีกเอาง่ายๆ แต่ว่าทั้งคู่นี้ด้วยความที่ผู้ใหญ่นะคะ รุ่นปู่อ่ะเป็นเพื่อนกันก็เลยให้ ลูกเนี่ยนะคะมามั่นกันตั้งแต่ที่พวกเขายังแบบโอ้ยเล็กๆนู่นเลยนะคะแต่ว่าต่อมาก็อย่างที่พวกเรารู้ว่าหลัวเฉิงจางนั้นแบบในช่วงวัยรุ่นก็ไปมีความรักกับผู้หญิงของตระกูลเฉียวนะคะไอ้เฉียวเฉียวเย่ฉานนั่นนะคะแต่ว่าต่อมาก็คือยังไงยังไงก็ต้องแต่งนะคะตามที่ผู้อาวุโสเขาได้ไปมั่นหมายกันแล้วก็เลยทำให้กู้หมิงหลานนั้นแต่งเข้ามาแล้วก็ไม่มีความสุขไงเพราะว่าไอ้หลัวเฉิงจางเนี่ยนะคะไปรักอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งแล้วก็แต่งเข้ามาเป็นอนุนะคะแล้วก็ไปให้คำสัญญิงสัญญากับยายเฉียวนั่นน่ะบอกว่าเออจะดูแลอย่างดีเลยถึงแม้ว่าจะมีตำแหน่งเป็นอนุก็ตามนะคะแล้วก็อย่างที่เรารู้กันว่าเออก็ข่มข่มตลอดข่มตัวของเมียใหญ่นะคะตัวของฮูหยินนะคะเมียน้อยข่มเมียหลวงนะคะก็เลยเนี่ยแหละมันก็เกิดเรื่องราวซึ่งพวกเราก็ไม่ต้องไปไปพูดถึงแล้วเนาะมันผ่านมานานแล้วเอาเป็นว่ามีปัญหาในบ้านแล้วก็เรื่องราวก็คือกู้หมิงหลันก็โดนสามีนั้นเย็นชามาเรื่อยๆเย็นชามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีชีวิตที่แบบเรียกได้ว่าแบบเศร้าสร้อยอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะตระกูลหลวนนั่นเองค่ะทำให้กู้หมิงหลันเองนะคะซึ่งก็ค่อยๆแบบมันตรอมใจเนาะมันก็มีนิสัยเป็นแบบรักสันโดษไปเลยนะคะแต่ว่าตัวของนางเป็นคนที่แบบมีเมตตากรุณาไม่เคยทำร้ายใครแล้วก็ไม่เคยจะไปแบบว่าทำเรื่องไม่ดีเพื่อแย่งผู้ชายคือขนาดแย่งหลัวตัวเองมามาเพื่อตัวเองยังไม่ทำเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าในเวอร์ชันละครนั้นกู้หมิงหลานพูดถึงเรื่องของการหย่าร้างด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่าเรื่องหย่าร้างของสมัยก่อนมันเป็นเรื่องใหญ่ค่ะแล้วก็ทางตระกูลหลัวก็ไม่ยอมอยู่แล้วเลยเนาะเออไม่ยอมนะคะเพราะว่าท่านย่าเองอ่ะท่านฮูหยินผู้เฒ่าหลัวก็ยังอยู่นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยตอนที่แบบเพื่อไม่ให้มีเรื่องราวที่มันเป็นที่น่ารำคาญค่ะกู้หมิงหลานก็เลยเออขออยู่แบบแยกๆกันละกันนะคะทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยต่อมาเนี่ยกู้หมิงหลันคือไม่ได้อยู่ที่บ้านแบบออกไปจากรั้วบ้านตระกูลหลัวนะคะประมาณหนึ่งเดือนกลับมาแล้วตั้งครรภ์นะคะก็เลยกลับมาที่อยู่ที่คฤหาสน์บ้านตระกูลหลัวเพื่อมาพักฟื้นเนาะในช่วงที่ผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะในตอนนั้นนะคะทางด้านของท่านฮูหยินผู้เฒ่าก็พยายามจะชักจูงให้หลัวเฉิงจางลูกชายตัวเองนั้นน่ะคืนดีกับกู้หมิงหลานซี่ต้องดีด้วยนะโน่นนี่นั่นนะคะทีนี้หลัวเฉิงจางเองก็มาทำดีด้วยบ้างเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้มาจากใจจริงอะค่ะมาทำดีด้วยก็เพราะว่าเออเรื่องราวของสินเดิมนะคะของกู้หมิงหลันนั่นเองเพราะว่าตระกูลหลัวนั้นเอามาใช้อะค่ะก็คืออืมเนาะไม่อยากจะพูดแบบนี้เลยเพราะว่าหลัวเฉิงจางในเวอร์ชันละครนั้นแบบเป็นพ่อที่แย่เป็นสามีที่ห่วยโคตรๆเลยนะคะก็เรียกได้ว่าหลัวเฉิงจางก็ก็มาปณีประนอมพูดดงพูดดีกับกู้หมิงหลานก็เลยเหมือนกับบรรเทา เรื่องราวของการขัดแย้งของความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ทางด้านของในเวอร์ชันละครเขียนแบบมีการคำพูดนะคะว่ากู้หมิงหลันนั้นน่ะคือสู้คนขึ้นมา <laughs> คือตำหนิหลัวเฉิงจาง แล้วก็รู้เจตนาของหลัวเฉิงจางด้วย แล้วก็แบบเออได้ประกาศออกมาด้วยว่าเงินนะคะ ซึ่งเป็นสินเดิมของนางเนี่ยสินสินเดิม สินสอดรวมทั้งไอ้ส่วนที่เป็นเครื่องประดับทั้งหลายเนี่ยยกให้กับอีหนิงลูกสาวของนางเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ แต่แล้วหลังจากที่ประกาศไปแบบนี้ไม่นานค่ะ กู้หมิงหลันก็เสียชีวิตไปนะคะ ดังนั้นแล้วทำให้หลัวเฉิงจางเนี่ยก็ตกเป็นเป้าหมายของผู้ที่เอ้ยฆาตกรรมเมียหรือเปล่าค่ะ นี่ในเวอร์ชันละครนะเพื่อนๆ นี้จากนั้นนะคะเอ่อเหตุผลที่เอามารองรับนะตรงนี้ตอนที่อีหนิงรู้สึกว่ามันต้องใช่พ่อแน่เลย ตอนที่มีการพูดถึงใบชงใบชานั่นก็เพราะว่า พ่อเนี่ยก็คงต้องการจะยึดทรัพย์สินของท่านแม่ของนางคือกู้หมิงหลันทั้งหมดเอามาแบบว่าให้กับยายเฉียวอีเหนียงเป็นผู้ดูแลนะคะ เพราะฉะนั้นตอนแรกนี้ก็โอ้โหมองกัน พวกเราเองคนดูก็มองไปที่ยายเฉียวอีเหนียงเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็หลัวเฉิงจางเองจริงๆไม่ได้มองเนาะ แต่ว่าในบทละครเนี่ยก็พยายามที่จะชี้เป้าไปที่หลัวเฉิงจางด้วย ก็เข้าใจในส่วนของละครมันจะได้มีปมนะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวของนางเอกก็จะได้ทำงานสืบร่วมกันกับพระเอกไง มันจะได้มีไฮไลท์ต่อไปได้นะคะทีนี้ความจริงกำลังปรากฏค่ะตอน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี่แหละเพื่อนๆก็คือแม่ของหลัวอีหนิงนั้นโดนเฉินหลันฆ่านั่นเองนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะโอ้ยตายแล้วนะคะ จากก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครคิดหรอก <laughs> เพราะมันไม่มีวี่แววมาก่อนนะคะ แม้แต่ในนิยายก็ไม่มีวี่แววค่ะ มันก็มีเฉพาะในเวอร์ชันละครนะคะ แล้วก็ในตอนที่การปรากฏตัวขึ้นมาของหยางชิงฮัวเนี่ยก็ทำให้รู้ว่ายายเฉินหลันนั้นนะคะ เป็นผู้ที่มีความอิจฉาริษยาค่ะ แล้วก็ไม่ได้จ้องแต่จะทำร้ายให้ให้ตายไปสำหรับกู้หมิงหลันเพียงคนเดียวนะคะ ยังเล็งมาที่ลูกด้วยนั่นก็คืออีหนิงด้วยนะคะ ซึ่งเป็นลูกของกู้หมิงหลันค่ะ แล้วก็เกลียดหยางชิงฮัวนะคะกะว่ายายนี่เป็นผู้หญิงแพทย์สยาแน่ๆเลย มีหน้าตาเหมือนกับกู้หมิงหลันจะต้องเข้ามาแบบแย่งหลัวของตัวเองแล้วก็อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ซึ่งณจุดนี้คือหน้าตาเหมือนกันทุกประมาณและทุกประการเลย ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลยค่ะเพื่อนๆหวานสรุปให้นะคะ เพราะแค่เป็นคนแปลกหน้าที่มีบทเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เอามากระตุ้นให้พวกเราได้เห็นแบบมากระชากหน้ากากนะคะ ให้พวกเราได้เอะๆกันสำหรับยายเฉิงหลันเท่านั้นเอง แล้วพอสิ้นเรื่องราวแล้วนางก็ไปนะคะ ก็อีนิงของเราก็ส่งตัวนางนั้นออกกลับออกไปจากตระกูลหลัวอย่างปลอดภัย เพราะตอนแรกเลยอ่ะโอ้โหค่ะ จากที่เหมือนกับกระเป๋าเงินหายไปอยู่ดีๆนะคะ ทางด้านของเอ่อทางด้านของฮูหยินผู้เฒ่าหลัวเนี่ยก็เอ็นดูเลยให้อยู่ในบ้านเลยนะคะ ปกติแล้วโอ้โห รับคนแปลกหน้ามาอยู่ในบ้านง่ายๆขนาดนี้เลยมันก็ยังไงอยู่แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเออก็หน้าตาเหมือนกับกู้หมิงหลันไงเออหน้าตาเหมือนกับแบบเออแม่ของอีหนิงก็เลยทำให้ทางด้านฮูหยินผู้เฒ่าหลัวก็มีความเอ็นดูนะคะเออก็มองมองแง่นี้ได้นะคะก็เอาเป็นว่าอย่างที่อ่ะสรุปอีกทีในละครก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้เป็นพี่น้องกันไม่ได้มีสายเลือดใกล้เคียงอะไรกับทางด้านกู้หมิงหลันเลยนะคะเป็นตัวละครที่ถูกอุปโลกขึ้นมาเพื่อดึงนะคะกระชากหน้ากากของเฉินหลันออกมาเท่านั้นเองเพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นที่รักนะคะอยู่ครึ่งหัวใจเลยค่ะก็คือของหลัวเฉิงเหวินซึ่งเป็นพี่ชายของหลัวเฉิงจางนะคะพี่กับน้องเออคือยังไงดีก็คือรักน้องสะใภ้นั่นเองแล้วก็ทำให้มีภัยมาถึงน้องสะใภ้ถึงชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะเออเป็นผู้ชายนี่ก็รับผิดชอบหัวใจตัวเองหน่อยรับผิดชอบการกระทำด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ